ขอเชิญคุณณัฐวุฒิครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิ บัวประทุม ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ผมขอเวลาตั้งสติผมสักนิดหนึ่งนะครับผมลุกขึ้นลงลุกนั่งหลายรอบครับว่าตกลงผมจะต้องเป็นคนอภิปรายหรือไม่แต่ผมยังยืนยันว่าสิ่งที่มีการขอนับองค์ประชุมเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับเพราะว่าผมต้องการการพูดที่มีเพื่อนสมาชิกมีพี่น้องตำรวจที่รับฟังอยู่ทั้งประเทศได้เห็นว่าเวลาที่เราจะพูดถึงเรื่องของการรับหลักการพรบตำรวจแห่งชาตินั้นเราควรจะพิจารณาแบบใดประการใดบ้างครับ ท่านประธานครับผมเติบโตมากับคำพูดที่เคยได้ยินว่ารถไฟเรือเมลิเกตำรวจ แน่นอนครับเป็นความหมายเชิงลบมาโดยตลอดเลยครับ แต่วันนี้สิ่งที่เราต้องการทำต้องการพิสูจน์ได้เห็นคือการปฏิรูประบบของตำรวจทั้งหมด ท่านประธานทราบไหมครับว่าวันนี้ในประเทศไทยมีสถานีตำรวจหรือโรงพักทั้งสิ้น 1,800 แห่ง ทุกสถานีตำรวจมี ผู้กำกับการที่เรียกว่าพันตำรวจเอก เราไม่ค่อยไว้วางใจนายพลครับ ขนาดพรรคก้าวไกลผมมีนายพลอยู่ท่านเดียวพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีฤนาถผมยังไม่ค่อยไว้ใจเลย ฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องย้อนกลับมาปฏิรูปกันในระบบของสถานีตำรวจว่า
ณัฐวุฒิครับณัฐวุฒิครับ
ครับ
อาจจะไม่เจตนาแต่ว่าคนนอกฟังแล้วเสียหายท่าน
อ๋อขอประทานโทษครับท่านประธานจะให้ถอนประเด็นใดครับ
ครับผมตอนที่ว่าไม่ไว้ใจขนาดพรรคเดียวกันยังไม่ไว้ใจเลย
ครับผมก็ไม่ค่อยไว้ใจที่ไม่ใช่ตำรวจก็ไม่ค่อยไว้ใจเช่นเดียวกันครับ
ตอนนะครับ เข้าใจเจตนาแต่ว่าคนนอกฟังแล้วจะเอ๊ะ คุณณัฐวุฒิไม่ไว้ใจ
ได้ครับผมขออนุญาตถอนนะครับเวลาเดินนะครับขออนุญาต ถอนเวลาผมกลับมาด้วยนะครับ แต่ด้วยเหตุดังกล่าวครับท่านประธานครับฉะนั้นหัวใจของการปฏิรูปตำรวจคือการปฏิรูปในระบบของสถานีตำรวจ ว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับเราจะ ทำสมดุลระหว่างตำรวจที่เป็นผู้รับใช้ประชาชนกับประชาชนที่เป็นเจ้าของภาษีนั้นได้อย่างไร ก่อนที่จะรับหลักการพรบฉบับนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด4ประการด้วยกันครับ ประการที่1ครับเวลาที่เราพูดถึงเหตุผลการเป็นกฎหมายปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญมาตรา258งองูผมคิดว่าเราดูรัฐธรรมนูญมาตรา258วงเล็บใดวงเล็บหนึ่งไม่ได้ มันต้องดูทั้งในรัฐธรรมนูญมาตรานั้นที่พูดถึงขั้นตอนการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมปรับปรุงการสอบสวนวัฒนธรรมองค์กรแก้ไขปรับปรุงต่างๆทั้งค่าตอบแทนและการแต่งตั้งโยกย้ายที่เป็นธรรมตลอดจนบำเหน็จความชอบ แต่ผมคิดว่าเราต้องพิจารณาเลยไปถึงรัฐธรรมนูญมาตรา259มาตราของ60ที่พูดถึงการปฏิรูปโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมาตรา259พูดถึงเรื่องของการฟังเสียงประชาชน ด้วยความเคารพนะครับรายงานที่ท่านส่งให้สภา ท่านมีรายละเอียดพอสมควรว่ามีความคิดเห็นแบบใดประการใดแต่ผมไม่เห็นจำนวนนับ ไม่เห็นว่าตอนที่ท่านไปรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยแบ่งออกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องแบ่งออกเป็นประชาชนที่เป็นเจ้าของภาษีแบ่งออกเป็น stakeholder หรือผู้เกี่ยวข้องในแต่ละมุมนั้นแบบใด แล้วแต่ละกลุ่มเป้าหมายนั้นเขามีความเห็นที่เหมือนหรือแตกต่างกันเป็นประการใดผมคิดว่ารายละเอียดเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญครับ ผู้ต้องหาอาจจะมองตำรวจอีกแบบหนึ่งทนายความอาจจะมองตำรวจอีกแบบหนึ่งบุคคลที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมอาจจะมองตำรวจอีกแบบหนึ่งนั่นผมคิดว่าเป็นประเด็นที่หนึ่งที่อยากจะฟังคำตอบของท่านครับ ในประการที่สองครับท่านประธานครับในเชิงเนื้อหา ท่านมีมาทั้งหมด8ลักษณะด้วยกันนะครับตั้งแต่บททั่วไปไปจนถึงกองทุน ผมขอไม่ลงรายละเอียดครับ แต่ผมพูดในลักษณะตัวอย่างให้เห็นว่าเอาเข้าจริงๆแล้วหลักประกันสิทธิขั้นพื้นฐานของพวกผมเองที่เป็นประชาชนคนทั่วไปอยู่ตรงใด เรามีคดีเพศเยอะแยะไปหมดครับแต่ท่านตอบได้หรือไม่ว่าพรบฉบับนี้จะย้อนกลับมาให้มีการเปิดรับ นักเรียนนายร้อยตำรวจที่เป็นผู้หญิง ซึ่งรัฐบาลที่ผ่านมามีการตัดการรับนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงออกไป โดยไม่มีสาเหตุหรือประเด็นที่ชัดเจน เป็นไปได้หรือไม่ครับพรบตำรวจฉบับนี้จะปรับปรุงและตอบสนองจนวันหนึ่ง พนักงานสอบสวนที่เป็นพันตำรวจเอกผู้หญิง สามารถจะเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจได้ ก็รัฐบาลที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับมี3ท่านเป็นพันตำรวจเอกผู้หญิงอยู่ในกรุงเทพมหานคร สังคมชื่นชมว่าเขากำลังจะเดินเข้ากลายเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจ สุดท้ายเป็นได้แค่รักษาการอยู่ที่สน.ตลาดพลูพรบฉบับนี้จะรองรับการดำรงตำแหน่งของเขาหรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ครับที่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนนั้น จะเป็นขั้นตอนที่ระมัดระวังเป็นมิตรกับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นและเป็นไปได้หรือไม่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะบรรจุ กรณีของนักกีฬาพิการต่างๆเข้าไปในระบบของตำรวจซึ่งเขามีศักยภาพหรือความสามารถที่จะรองรับการทำงานที่เป็นมิตรกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเป้าหมายต่างๆนั่นเป็นประเด็นที่2ครับ ประเด็นที่3ครับท่านประธานครับในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับ ถ้าเทียบกับสายธารของกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นอัยการหรือศาลในวันนี้ชัดเจนครับเขามีระบบอาวุโส เขามีระบบคุณธรรมเขามีระบบที่ไต่เต้ากันขึ้นไปเป็นขั้นเป็นตอนจนไปสู่ตำแหน่งตามความเหมาะสมตามความสามารถตามลำดับที่เรียกว่าระบบคุณธรรมบวกความสามารถ แต่สิ่งที่ผมได้ยินมาตลอดการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อ4วันที่ผ่านมานะครับ มันมีแต่ตั๋วไปหมดเลย จะเป็นหมูกาไก่เป็นตั๋วระดับบิ๊กอย่างไรผมไม่ทราบครับ นายกรัฐมนตรียอมรับเองว่ามันมีจริงๆนะคนที่เขาขอมา แต่เขามีอนุกลั่นกรองต่างๆที่ไม่ให้ ตกลงวันนี้พรบฉบับนี้ตอบได้หรือไม่ครับว่า ไม่ว่าจะเป็นตั๋วระดับใดจะไม่เกิดขึ้นอีก หรือถ้ามีใบสั่งมีตั๋วแบบนั้นมาจริงๆกฎหมายฉบับนี้จะไม่ให้เขามามีส่วนในการกำหนดชะตากรรมของพี่น้องตำรวจ 200,000 กว่านายที่รอในระดับประเทศได้อย่างไร นั่นเป็นประเด็นที่3ครับ ประเด็นที่4ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการกระจายการทำงานของตำรวจไปในระดับท้องถิ่นที่เรียกว่า community policing นะครับแต่ผมไม่มีเวลาพูดถึง ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับท่านประธานครับ สมัยก่อนเราเคยได้ยินประโยคที่บอกว่าหลับเถิดชาวประชาตำรวจกล้าจะคุ้มภัย แต่ท่านทราบไหมครับผมได้ยินมาว่าอย่างไร ผมกลับได้ยินประโยคที่บอกว่าวันนี้เนี่ยตื่นเถิดชาวประชาระวังตำรวจบ้าจะอุ้มไป ตกลงผมไม่ได้พูดเองนะครับพี่น้องประชาชนเขาพูดอยู่ข้างนอก เมื่อวานท่านได้ยินเสียงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ครับ ว่าเขาพูดกันแบบใดประการใด ผมอยากจะจบแบบนี้ครับท่านประธานครับ ผมมีส่วนร่วมในการไปสอบน้องๆนักเรียน ที่ต้องคดีที่เกี่ยวข้องกับพรกฉุกเฉิน ที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง คุณแม่ของเด็กเหล่านี้ตั้งคำถามแบบนี้ครับว่าลูกเขาเรียกร้องสิทธิ์ ลูกเขามิใช่อาชญากร แต่เพราะเหตุใดกระบวนการยุติธรรมถึงปฏิบัติกับลูกเขาซึ่งอายุ 16 ปีเสมือนอาชญากร ท่านทราบไหมครับว่ามันมีแต่ความเงียบในสถานีตำรวจแห่งนั้น มันเป็นความเงียบของตำรวจชั้นผู้น้อยที่ต้องโดนคำสั่ง จากนายโดยตลอดมาว่าต้องกลับมารับใช้นายพรบฉบับนี้จะปฏิรูปยังไงท่านตอบก่อนครับก่อนที่ผมจะรับหรือไม่รับหลักการครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ณัฐวุฒิรักษาเวลา